สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือ
นี่คือรายการ Voice Market นะคะ วันนี้พบกับดิฉันพัศวีทิติพรวัฒนากุลค่ะ
และดิฉันจิตรภาจรุนโรจน์ณอยุธยาค่ะ ในช่วงหน้านะคะ ใครที่ทำนาอยู่ หรือว่ามีญาติที่
ทำนาอยู่
ทำนา
อืม
มีไหม
ไม่มี
<laughs> พื้นนา
โอ้ถามอะไรไม่ค่อยจะมีอะ
<laughs> พื้นนาใครที่ทำนานะคะ
อืม
หรือว่ามีการให้เช่าพื้นที่นานะคะ ในช่วงหน้าน่าติดตามเลย เพราะว่าดิฉันได้มีโอกาสได้ลงพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรไปดูว่า มีคนหนึ่งเคลมว่าทำนาแบบเขาเราไม่จนเราไม่เป็นหนี้
อืม อืม
อืม
เป็นอย่างไร
เป็นอย่างไรติดตามช่วงหน้าค่ะ
ติดตามช่วงหน้าค่ะ
คุณผู้ชมคะชาวนาเป็นอาชีพที่สร้างผลผลิตทางการเกษตรที่สำคัญของประเทศนะคะ ปีปีหนึ่งเนี่ยนับแสนล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ แต่ไม่ว่าชาวนาเนี่ยจะทำนานานแค่ไหนทำนามากเท่าไหร่เขาก็ยังคงประสบกับภาวะขาดทุน แล้วก็เป็นหนี้อยู่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะคะ ตอนนี้จอยอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ มาตามหาชาวนายุคใหม่ เขาไม่เรียกตัวเองว่าชาวนานะคะ เขาเรียกตัวเองว่าคนทำนาค่ะ เขารับประกันว่าทำนาในแบบเขาไม่ขาดทุน ไม่เป็นหนี้แน่นอน ตอนนี้จอยอยู่กับคุณประเสริฐ อัครศิริกาญจนะนะคะ ประธานกรรมการบริษัททอชคนทำนาจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะคุณประเสริฐ
ครับสวัสดีครับ
ทำไมทำนาแล้วไม่ขาดทุน นิยามของคำนี้คืออะไรคะ
คือ การทำนาแล้วขาดทุน
อืม
ไม่ได้เป็นการทำนา
อืม
นะฮะแต่เป็นการทำบาป นะฮะ
อืม ค่ะ
อ่ะเริ่มต้นว่า ต้นทุนก่อน
ค่ะ
ต้นทุนที่สูง
อืม
จึงทำให้ชาวนาขาดทุน
ค่ะ
นะฮะ อ่ะลองคิดดูนะฮะ ถามว่าต้นข้าวเกิดขึ้นมาเนี่ย โดยธรรมชาติของโลกใบนี้มีผืนดินผืนน้ำ
อืม อืม
นะแล้วก็มีต้นพืช
ค่ะ
แล้วก็มีไส้เดือนมีจุลินทรีย์
อืม ค่ะ
เอาละจุลินทรีย์และก็สัตว์เล็กๆน้อยๆเรามองด้วยตาเปล่าอาจจะมองไม่เห็น
อืม
แต่เราจะมองเห็นเรื่องของไส้เดือน
ค่ะ
ต้องกลับไปถามชาวนาว่านานแค่ไหนแล้วที่คุณไม่เห็นไส้เดือนในนาของคุณเลย
อืม
เรียกว่า นาแสนไร่ทั้งประเทศ
ค่ะ
จะเห็นไส้เดือนในนาก็ไม่เกินสักสิบไร่
อืม
หรือสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า
ค่ะ
แต่ในนาของผมแปลงนี้เนี่ย ไปดูเถอะครับนาไส้เดือนเต็ม ทุกตารางเมตรแต่ว่าตอนนี้ข้าวผมเริ่มออกรวงนะฮะน้ำก็เริ่มปล่อยให้แห้ง
อืม ค่ะ
ไส้เดือนก็จะมีแค่ร่องรอยแล้วเป็นขุย
อืมค่ะ
นะแต่เดี๋ยวผมจะให้พาไปดูว่ามีตรงไหนบ้างนะฮะสามทางรอดของเกษตรกร
ค่ะ ค่ะ อาฟังไว้
หนึ่ง
ฟังไว้ <chuckles>
นะหนึ่งต้นทุนต้องต่ำ
ค่ะ
สองผลผลิตต้องเพิ่ม
อืม
สามคุณภาพผลผลิตและคุณภาพของชีวิตต้องดี
อืม
ถ้าเกิดสามอย่างแรกได้แต่ต้องฉีดยาและสารเคมีตลอด
ค่ะ อ
คุณภาพชีวิตืเสีย
ม ค่ะ
ผมทำนา สามสี่ พันไร่โดยการใช้วิธีว่าผมลงทุนและมีนโยบายห้ามใช้ยาฆ่าแมลงสักหยดเดียวห้ามใส่ปุ๋ยเคมีสักเม็ดเดียว
อืม อืม
นะฮะเราอาศัยทำให้ดินมันดี
ค่ะ
ทำยังไงก็ได้ให้ดินมันดีให้มันมีไส้เดือนกลับมา
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วนะฮะต้นข้าวก็เจริญเติบโตงอกงามดีเสร็จแล้วนี่คือนโยบายของเรา
ค่ะ ค่ะ
นะฮะข้าวโดยธรรมชาติเนี่ยต้นจะต้นแค่นี้
อืม
แต่ข้าวปัจจุบันเกษตรกรใช้สารเคมีปุ๋ยเคมีเร่งกันกระทั่งฮอร์โมนฮอร์โมนฉีดกันจนืต้นขนาดนี้จนกลายเป็นว่าสิ่งที่ทำให้ชาวนาล้มเหลวก็คือทำยังไงก็ได้ขอให้ข้าวต้นขนาดนี้
อ ม อืม อืม
แต่ธรรมชาติของข้าวต้นแค่นี้แต่รวงจากขนาดนี้แต่ข้าวต้นแค่นี้รวงก็ขนาดนี้
อืม ค่ะ อืม
ทีนี้ไส้ลงไส้เดือนไม่ต้องไปพูดถึงละ
ค่ะ
นะสไปเดอร์แมนผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แห่งท้องทุ่ง
ค่ะ <chuckles>
หายเกลี้ยง
อืม
นะฮะซึ่งตรงนี้แหละทำเป็นเหตุให้ต้นทุนมันสูง
อืม
อันนี้คือนโยบายหลักของเราเลย
ค่ะ
เราลงทุนให้ค่าเช่าไม่ต้องมี
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ให้ทำตามวิธีเรา
อืม
พันธุ์ข้าวเราแจกให้นาปีปลูกหอมมะลินาปังปลูกหอมปทุม
อืม ค่ะ อืม
นะแต่ว่าในประเทศไทยทั้งทางราชการเองก็บอกว่า
ค่ะ
ข้าวพันธุ์หอมมะลิกับหอมปทุมเป็นข้าวพันธุ์ที่ถูกขึ้นบัญชีดำห้ามปลูก
ค่ะ อ้าว
เพราะว่าไม่ทนทานต่อการระบาดของเพลี้ยกระโดดและหนือนแมลง
อ มค่ะ
แต่ว่าข้าวพันธุ์อะไรก็ช่าง
มันก็ไม่ทนแมลงไหม
ถ้ามันมีการเติบโตด้วยการใช้ปุ๋ยเคมี
ค่ะ
เพราะการเติบโตด้วยอัตราเร่งของปุ๋ยเคมีเนี่ยฟิตฮาร์เบอร์คือคนที่ผลิตปุ๋ยเคมีขึ้นมา
อืม
เขาเขาบอกว่าถ้าเกิดใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยต้องเข้าใจนะว่าต้นพืชมันโตด้วยอัตราเร่ง
อืม
จึงมีความอ่อนแอ
อ
อากาศเปลี่ยนแมืลงหนอนเพลี้ยเข้ามาทำลาย
ม ค่ะ
ต้องต้องถูกทำลายอยู่แล้ว
ค่ะ
ดังนั้นจึงต้องมีการฉีดยาฆ่าแมลงด้วย
อืม
นี่นะฮะเป็นต้นเหตุทำให้ผมทำนาอย่างประเสริฐและไม่จน
อืม
นาผมชื่นชื่นชื่อว่านาไร้ต้นทุน
อืม
หลายคนถามว่าเฮ้ยแล้วค่าเกี่ยวค่าปลูกไม่ใช่ต้นทุนเหรอเฮ้ยคุณจะเอาผลผลิตคุณไม่ลงทุนเลยเหรอ
ค่ะ อืม
การปลูกไม่ใช่ผลไม่ใช่การลงทุน
ค่ะ
การเก็บเกี่ยวไม่ใช่การลงทุนเพราะถ้าเกิดคุณไม่มีผลผลิตคุณจะไปปลูกทำไมคุณไม่มีการไม่มีผลผลิตคุณจะไปเก็บเกี่ยวทำไม
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าระหว่างทางนี่แหละจุดเริ่มต้นกับปลายทาง
ค่ะ อืม
ไอ้ระหว่างทางเนี่ยคือต้นทุนอันมหาศาล
อืม
แล้วอันหนึ่งที่เป็นพันธุ์ข้าวเราเก็บพันธุ์ข้าวเอง
ค่ะ
เพราะส่วนใหญ่ก็จะบอกพันธุ์ข้าวเนี่ยอย่างผมปลูกเนี่ยสมมตินาแปลงนี้เป็นของคุณจอย
ค่ะค่ะ
คุณจอยเอาเอาข้าวพันธุ์อันนี้เป็นหอมปทุม
ค่ะ
นาปัง
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดเอาพันธุ์ข้าวมาเก็บไว้เองเขาจะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะกลายพันธุ์นะเสร็จแล้วคุณก็คุณจอยก็ไปซื้อข้าวพันธุ์ใหม่ในตลาดมา
อืม ค่ะ
แล้วถามว่าเผลอๆก็เป็นข้าวในในในนาของคุณจอยเองนี่แหละ
อืม อืม
แล้วทีนี้อ่า เขาก็บอกว่าข้าวมันจะกลายพันธุ์มันไม่ได้กลายหรอกครับ
อืม
นะคือเสร็จแล้วนี่แหละคือต้นทุน
ค่ะ
คุณจอยไม่ได้เอาข้าวไว้กินเลย
อื
เพราะคุณจอยฉีดยาฤดูหนึ่งหกเจ็ดครั้ง
ม ค่ะ
ถ้าไม่ฉีดก็ไม่ได้
ค่ะ
เสร็จแล้ว มันต้นทุนแรกก็คือพันธุ์ข้าว
อืม
แต่ของเราไม่มี
อืม
เก็บเอาไว้เอง
พอเราเก็บของเราไว้
ถูกต้องโอ้ข้าวมันข้าวเขามหาศาลนะ
ค่ะ
อ่าเสร็จแล้วอ่ายาไม่ฉีดทำยังไง
อืม
step ของการทำนาเนี่ยเกษตรกรรู้จักดี
ค่ะ
หนึ่งเดือนแรก เพี้ยไฟมา
อืม
มันจะมากินทั้งทุ่งเลย
อืม
แล้วคนอื่นทำไงต้องเอายามาฉีด
ค่ะ
สิบห้าวันต้องยาฉีดเจ็ดวันต้องยาฉีด
อืม อืม
แต่ผมปล่อยนั่งดู
อ้าว แล้วพันธุ์ข้าวทำไงคะเนี่ยนาเนออะไรทำไงคะเนี่ย
ก็อ๋อคุณคุณจะไม่เห็นข้าวเลยฮะคุณจะไม่เห็นข้าวข้าวนี่คือก็จะถูกอ่าเพี้ยไฟเนี่ยลงกินจนแดงจะไม่เห็นข้าวเลย
อืม ปล่อยมัน
แล้วทำไง ปล่อยมันนั่งดูปล่อยน้ำออกแล้วก็นั่งดู
ปล่อยมัน อืม
เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ปล่อยน้ำเข้าใบก็แตกขึ้นเพี้ยไฟก็หายไป เสร็จปุ๊บเดือนที่สองเจอหนอนใบขาวมันจะกินข้าวคุณเป็นใบขาวทั้งทุ่งเลย
อืม อืม อันนี้อันนี้เป็นเบสิกที่ชาวนาทุกคนรู้ว่าจะต้องเจอแบบนี้
เจอแน่นอน step แรก step สอง
อืม ค่ะ
อ่าเสร็จแล้วเจอหนอนใบขาวใบจะขาวหมดเพราะมันกินใบขาวจนทะลุเลย
อืม
กินใบขาวจนทะลุก็เลยเป็นใบขาว
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเกษตรกรก็จะฉีดยาอีกแล้ว
อืม
แล้ว step แรกฉีดสองครั้ง step สองฉีดสองครั้งสี่แล้วนะ
อื ม สี่ละ
อ่าสี่แล้วของเราทำไงหนอนใบขาวมาปล่อยน้ำออกแล้วนั่งดู
นั่งมอง
แต่ถ้าเกิดคุณใช้ปุ๋ยเคมีตั้งแต่แรก
<laughs> ค่ะ
คุณนั่งดูไม่ได้นะ
คุณต้องใช้มาตั้งแต่ที่เพลี้ยมาครั้งแรกอืม
คุณต้องเอายาฆ่าแมลงมาฉีดเลย เพราะว่าเวลาเพี้ยไฟมันกินแล้วหนอนใบขาวกินถ้าเกิดต้นข้าวมันเติบโตด้วยอัตราเร่งของปุ๋ยเคมีเนี่ยมันจะอ่อนแอพอมันอ่อนแอปุ๊บคุณก็ต้องเอายามาฉีดต้นทุนมาละ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วฉีดแล้วก็ไม่ใช่ว่าอยู่นะอ่ะ step สามเนี่ยน่ากลัวข้าวเริ่มตั้งท้องเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลเริ่มมา
อืม มาละ แมงที่สาม
อ่าแล้วของผมถามมาทำไงก็ปล่อยน้ำออกข้าวก็จะแตกกออีกแล้วก็นั่งดูมัน
อืม นั่งดูมันอีกครั้งที่สาม
ผีขอโทษถ้าไปดูพี่มากไหมยัง
ยัง <laughs>
อ่าผีต้องอยู่ในป่าช้า
อืม
ผีไม่ได้อยู่ในคอนโด
อืม
แล้วถ้าคุณไม่ให้พวกแมลงทั้งหลายแหล่งอยู่ในป่าป่าข้าวคุณให้ไปอยู่ไหนอะ
แมงอะไรมา อืม
อะไรมาพวกคุณก็ฉีด เขาสอนกันมาว่าเฮ้ยไม่รู้กี่รุ่นแล้วบอกว่า
อืม อืม
ถ้าเดินไปในนาเนี่ยเจอเนื้อที่กว้างหนึ่งเมตรยาวหนึ่งเมตรเนี่ย
ค่ะ เออ อืม
ถ้าเจอหนอนแมลงห้าตัวสิบตัวให้กลับบ้านไปเอายามาฉีด อ่าเริ่มทำบาปแล้ว
อืม อืม
ทำบาปเลย
อืม
ทีนี้ถ้าคุณไปฉีดแล้วไอ้ตัวห้ามตัวเบียนศัตรูต่างๆโดยเฉพาะสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน
แหม เดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูแมลงมุมแมงมุม
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เขาจะจับแมลงเขาเนี่ยโอ้โหคลาสสิกมากวิธีการจับแมลงของเขา
อืม
อันนี้เนี่ยสำคัญมากเขาจะดักจับพวกนี้เสร็จแล้วเพี้ยกระโดดมามันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะหนึ่งข้าวต้นแข็ง
อืม อืม
เพราะเราไม่ได้เร่งด้วยอัตราการใช้ปุ๋ยเคมี
ค่ะ
อ่าอันที่สอง แมลงเหล่านี้ก็จะจัดการกันเอง
อืม
แล้วเขาอยู่สักพักเขาก็ไป
อืม
นากั้นกันอย่างนี้นะฮะมีแค่คนากั้นนี่แหละฮะแปลงของผมไม่มีปัญหาแต่ข้างๆเนี่ยฉีดยาสิบครั้งยี่สิบครั้ง แทนที่จะเจ๊งหนึ่งแสนเขาเลือกเจ๊งแสนห้า
ค่ะ อืม
เพราะว่าค่ายาอีกห้าหมื่น สุดท้ายก็ไม่ได้เกี่ยวแต่ของผมไม่ทำอะไรเลย
ค่ะ ทีนี้เนี่ยถ้าชาวนาเขาอยากจะขอวิธีการทำนาแบบคุณประเสริฐน่ะ
อืม
ขอฟรีๆเดิน
ครับ
walk in มาขอได้ไหม
ครับจริงๆแล้วเราเปิดให้คนมาดูงานอยู่แล้ว
อืม
นะฮะคือใครจะมาก็มาได้เลย
ค่ะ
นะโทรนัดแนะกันได้นะฮะแล้วก็เข้ามาดูก็มีคนเข้ามาดูงานเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
หลายคนเข้ามาเห็นเนี่ยเขาก็บอกโอ้นี่ถ้าไม่ฉีดยาเลยเหรอนี่ไม่ใส่ปุ๋ยเคมีเลยเหรอ
ใช่เหรอโกหกหรือเปล่าเนี่ยเขียวขจีสวยขนาดนี้
อ่า นะฮะ ก็ มันมีหลักฐานพิสูจน์ฮะไปเดินดูแมงมุมจะเต็มหมดเลยไปดูไส้เดือนเต็มหมดเลย
อืม เต็ม อืม
แล้วถ้าเกิดที่ตรงไหนเอาง่ายๆแล้วกันว่าอ่าชาวนาเริ่มเป็นหนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คุณคุณจอยทราบไหม
เริ่มเป็นหนี้ตั้งแต่ต้นทุนในการซื้อปุ๋ย
ไม่ใช่ฮะ
พันธุ์ข้าว
จริงๆแล้ว
หรือว่าที่นา
คืออย่างนี้ฮะเริ่มเป็นหนี้ตั้งแต่พื้นนาไม่มีไส้เดือน
อืม
นะฮะคือไส้เดือนไม่มีปุ๊บเริ่มเป็นหนี้เพราะอะไรฮะพื้นฐานของต้นพืชต้องการดินที่ดีมากกว่าปุ๋ยเคมี
อืม
ถ้าเกิดดินดีนะฮะคุณจะใช้ปุ๋ยเคมีคุณก็ใช้นิดเดียวแล้วมันก็ไม่มีผลเสียต่อข้าวเลยก็จะใช้ปุ๋ยเคมีเหมือนกับผงชูรส
อืม อืม นิดนึง
เราใช้ได้อ่าคือเราใช้ได้แต่ถ้าเกิดดินคุณเสียไม่มีไส้เดือนเลยคุณใส่แค่ไหนก็ไม่ได้ผล
นิดนึง ค่ะ อืม นี่คือเป็นแนวคิดที่ก่อเกิดผลิตภัณฑ์ในรูปแบบในชื่อว่าทอชคนทำนา
ถูกต้อง
ทอชคนทำนาคือการคิดค้น อืม
เอามาใส่ในพื้นนาพื้นไร่เพื่ออะไรฮะเพื่อให้ดินสะอาดพอดินสะอาดปุ๊บเกิดอะไรขึ้น
อืม ไส้เดือนมา
ไส้เดือนที่มันอยู่ในดิน สองถึงสาม เมตรมันก็จะกลับขึ้นมาเต็มไปหมดเลย
อืม ต้องใช้เวลานานแค่ไหนคะ หลังจากที่ที่ใช้
สิบห้าวันก็โอเคแล้วฮะ
สิบห้า วันไส้เดือนก็กลับมาหา
สมมตินา สมมตินาแปลงนี้เป็นของคุณจอยใช้เคมีมาห้าสิบปี
ค่ะ อืม
นะฮะไม่มีไส้เดือนเลยสักตัว
ค่ะ
สิบห้าวันก็เห็นละ
อืม
หว่านทอสตาคบเพลิงของเข้าไปสิบห้าวันก็เห็นละ
โอ้โห
นะฮะแล้วก็อย่างเนี้ยของผมซื้อนาแปลงนี้มา สามสี่ ปีแล้วเนี่ยประมาณหกครั้งเจ็ดครั้งแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไส้เดือนเต็มไปหมดเลย
เป็น
กบกุ้งหอยปูปลาเพียบ
มันมันเป็นเหมือนกับว่าเราเราใช้ยาที่มันถูกโรค
อ่า
เวลาใช้ยาที่มันถูกโรคแล้ว เราจะไม่กลับไปเป็นโรคเดิมอีก เพราะฉะนั้นคนที่ใช้ทอสเนี่ย ดินจะไม่กลับไปเคยชินกับสารเคมีอีกแล้ว
นี่คือธรรมชาติของต้นข้าว
อืม
นะฮะเป็นอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าเกษตรกรเนี่ยเขาจะต้องไปเร่งด้วยปุ๋ยเคมีฮอร์โมนต่างๆเพื่อให้ต้นข้าวใบใหญ่กว่านี้เยอะๆนะฮะ
อืมอันนี้คือธรรมชาติของใบข้าวที่มันจะมีขนาดประมาณนี้
ถูก แล้วนี่ฮะมันคมมากนี่คุณลองเอามือเนี่ยแข็งมันคมนะฮะมันคมนะแล้วต้นมันแข็งแต่ว่าเกษตรกรเนี่ยชินกับอะไรฮะชินกับการใช้ปุ๋ยเคมีต้องใส่แว่นเลแบนมองเขียวปัด
ไม่เอาเจ็บ <laughs> อืมสวยใช่
ดำปืดอ่ะคุณจอยดูข้าว เขียวเขาเรียกเขียวใบตองอ่อนเห็นไหมฮะ
ค่ะ
เขียวใบตองอ่อนถ้าเป็นเกษตรกรทั่วไปจะใส่ปุ๋ยโดยเฉพาะปุ๋ยยูเรียเนี่ยปุ๋ยเคมีเขียวดำปัดเลย
อืม อืม
เสร็จแล้ว
เขียวเข้มสวย
ลดอะไรฮะต้องลดความรู้สึกของเกษตรกร
อืม
ต้องเข้าใจว่าเฮ้ยนี่คือข้าวที่สมบูรณ์
อืม
นี่คือข้าวที่สมบูรณ์ไม่ใช่ข้าวต้นใหญ่แล้วที่คือที่สมบูรณ์ไม่ใช่
อืม อืม
แล้วเกษตรกรก็ไม่พอใจที่ข้าวมันต้นต้นเตี้ยแค่นี้
ค่ะ
มันต้องสูงอย่างนี้
ค่ะ
สุดท้ายลมมาก็ล้มเป็นทุ่งหมาฟัดเป็นทุ่งหมานอน
อืม ค่ะ
เนี่ยฮะ
นี่คือ นี่คือที่มาของการทำทอช
ครับ ครับคอสตาคบเพลิงนะฮะนะฮะครับ
ตาคบเพลิง ทีนี้เนี่ยวิธีการทำนาแบบนี้ชาวแน่นอนว่าชาวนาสนใจแน่นอนตอนนี้มีชาวนาใช้วิธีการ
อือฮึ
ปลูกข้าวทำนาแบบ
เอ่อ
คุณประเสริฐมากน้อยแค่ไหนคะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน
ครับ อ่าก็ผมก็ทำโฆษณาจากรายการทางวิทยุ
ค่ะ
พันกว่าสถานีเพื่อเป็นการบอกกล่าวให้กับเกษตรกรได้รู้สัจธรรมความจริง
อืมอืม ค่ะ
ว่าดินที่ดีนั่นคือปุ๋ยที่ดี
อืม
ว่าไส้เดือนนั่นแหละคือเจ้าที่ตัวจริง
อืม
นะฮะคุณอยากจะรู้ว่าเจ้าที่คุณแรงไม่แรงเนี่ยคุณไปดูที่ไส้เดือน นะฮะถ้ามีไส้เดือนปุ๊บผมสบายใจแล้วว่าเกษตรกรรายนั้นรอดแน่นอน
<laughs> อืม
นะฮะ
ค่ะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยคุณประเสริฐยังคงประสบความสำเร็จ
อืม
ทราบมาว่าทางบริษัททอชเนี่ย
อืม
แม้จะเป็นบริษัทที่ทำนานะคะ แต่เขาเนี่ยเป็นชาวนายุคใหม่ เขาเรียกตัวเองว่าคนทำนาอย่างที่จะบอกไปตอนแรกเนี่ย คนทำนาในรูปแบบของคุณประเสริฐนั่นคือการใช้งบการตลาดนะคะ รวมเนี่ยปีนี้ถ้ามีถ้ารวมของโปรเจกต์ใหม่แล้วเนี่ยกว่า
อืม
เจ็ดสิบ ล้านบาท ทำไมเราถึงใช้งบประมาณมากขนาดนั้นในการทำการตลาดเพื่อให้เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ชาวนายุคใหม่นะรู้ว่าการทำนาในปัจจุบันนี่คือการไม่ใช้สารเคมี
ถ้าเกิดเกษตรกรหมดหนี้ทุกครัวเรือน
อืม
คุณได้ดีไหม
ดีสิ
และการทำโฆษณาต่างๆเนี่ย ไม่ใช่เพื่อการขาย
อืม
แต่นี่คือเพื่อการเปลี่ยน
อืม
รักทุกสิ่งที่เราทำแล้วทำมันด้วยความรักเพื่อผู้อื่น
อืม
ไม่ใช่เป็นการตลาด
อืม
นะฮะ คำว่าการตลาด แต่ของผม เพื่อการเปลี่ยนมากกว่า
อืม
ทุกวันนี้ผมคิดว่าอย่างเช่นลูกนาผมที่มาทำนากับผมเนี่ย
ค่ะ เรียกว่าลูกนา <chuckles>
ลูกนานะฮะมาทำนาผมเนี่ย อายุสามสิบกว่า อยู่ดีๆก็เป็นลมล้มลงไป
อืม
ตอนที่ทำนากับพ่อแม่ใช้สารเคมี
ค่ะ
ซึ่งแบกถังฉีดยาแบกเครื่องพ่นยาเหมือนผมสมัยตอนที่ผมทำเนี่ยผมก็เป็นอย่างนั้น
อืม อืม ค่ะค่ะ
เสร็จแล้วเขาเองเนี่ยก็ล้มลงไปแล้วก็ไปโรงพยาบาลแล้วก็หมอก็บอกว่าคุณเป็นเบาหวานขณะที่อายุสามสิบต้นๆสามสิบต้นๆเกิดจากอะไรคุณหมอก็ซักประวัติแล้วก็วิเคราะห์สรุปมาว่าเกิดจากที่ตับและไตที่ขับของเสียของคุณเนี่ย
อืม อืม
ต้องขับสารเคมีที่อยู่ในร่างกายตลอดเวลาดังที่ผมเป็น
ตลอดเวลา อืม ค่ะ
นี่คือที่มา
อืม
เราต้องมั่นใจก่อนว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเปลี่ยนผู้อื่นให้ดีขึ้นได้ไหม
อืม ค่ะ
เราจะไม่ไปมองกำไร
อืม
เราอย่าเพิ่งไปมองเรื่องเฮ้ยตัวเลข
อืม
ของผมนี่ทำธุรกิจด้วยหลักการ Love Ocean ซึ่งเป็นหนังสือที่ผมเขียนขึ้นมาเอง
อืม
ธุรกิจนั้นต้องไม่มีการแข่งขันและไม่มีเล่ห์เหลี่ยม
อืม
เป็นการทำธุรกิจแบบด้วยความรักแบบพ่อแม่ที่มีต่อลูก
อืม
ปราศจากซึ่งกลยุทธ์และเล่ห์เหลี่ยม ไม่มีการแข่งขันแต่มีแต่การใช้การพัฒนา
อืม
แล้วเงินก็ไม่เคยสร้างธุรกิจให้ได้
อืม
คุณไปดูนะคาถามหาเศรษฐีไม่รู้กี่วัดกี่วาเขาจะบอกว่าขยันประหยัดอดทนซื่อสัตย์แต่ถ้าคุณขยันประหยัดอดทนซื่อสัตย์เพื่อตัวเองใครจะไปคบคุณล่ะครับ
อืม อืม
ดังนั้นขยันประหยัดอดทนซื่อสัตย์ของผมไม่สนใจ
อืม
ของผมอันเดียวละฮะ รักผู้อื่นมันก็รักตัวเรา
อืม
ความรักชนะทุกสิ่งความรักยิ่งใหญ่ที่สุด
อืม
ถ้าคุณรักเขาเขาก็ต้องสัมผัสคุณได้อยู่แล้วคุณรักเขาไหม
อืมอืม
ก็แค่นั้นเอง
ค่ะ
ซื้อไม่ซื้อก็เรื่องของคุณ
อืมอันนี้ก็คือวิธีการทำธุรกิจในแบบของคุณประเสริฐค่ะที่เรียกตัวเองว่าคนทำนานะคะทำนาในแบบเขาทำธุรกิจในแบบเขาแน่นอนว่าการทุ่มงบประมาณหลายสิบล้านบาทแน่นอนว่ากลับมาเท่าไหร่ไม่สำคัญเท่ากับการได้ทำนาในแบบของเขาทำนาแบบเกษตรอินทรีย์ทำนาแบบปลอดสารพิษช่วงนี้จะก็ต้องขอขอบคุณคุณประเสริฐมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าติดตามภาวะการซื้อขายในตลาดหุ้นค่ะ